ก็กราบสวัสดีนะครับผมสวัสดี FC ที่รักทุกท่านนะครับ สวัสดีชาวไร่อ้อย ทุกท่านนะครับ ผมอยู่กับทีมงาน BT เจริญมอเตอร์นะครับ ก็ได้โครงการดีๆนะครับจากโรงงานน้ำตาล นะครับ ให้กู้ยืมนะครับ เพื่อเกษตรกรนะครับ มาเจาะบ่อเพื่อที่จะทำการเกษตรลดอ้อยนะครับ เพราะว่าปีนี้แล้งมากนะครับ อ้อยก็ ไม่ค่อยงอกนะครับ เจ้านี้รู้สึกว่าน่าจะไถไปแล้วรอบนึงนะครับ ก็มาปลูกใหม่นะครับ ผม เจาะบาดาลนะครับ บ่อแรกไปก็ไม่เจอนะครับ บ่อแรกอยู่ตรงนู้นนะครับ ไม่เจอน้ำ น่าจะเจาะมา2 อาทิตย์แล้วนะครับเห็นลูกค้าเล่าให้ฟัง ก็ได้ว่าจ้างทีมงานเรานะอีกรอบที่2นะครับ ก็ไม่เหลือนะครับ ผมได้น้ำ2 นิ้วนะครับ ผม แรงๆอีกเช่นเคยนะครับ แต่บ่อโซนนี้นะครับเป็นบ่อดินนะครับทำค่อนข้างยากนะครับ ผม ต้องเปิดหน้าใหญ่นะครับ ต้องเจาะ8 นิ้ว เพื่อที่จะลงท่อกันพัง4 นิ้วนะครับให้ได้ นะครับ ดูนะครับเจาะไม่กี่เมตรดูดินมันขึ้นมานะครับ มันร่วงนะครับ ทำค่อนข้างยาก ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ หลักแสนนะครับ ผม กว่าจะได้ตรงนี้มาก็ไม่ธรรมดานะครับ ลูกค้าก็โอเคนะครับ ผมกับน้ำที่ได้นะครับ บางพื้นที่ได้นิ้ว2นะครับ อยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับห่างกันประมาณกิโลหนึ่งนิ้ว2นิ้วครึ่งนะครับ ลูกค้าก็โอเคนะครับ เพราะเรารับน้ำขั้นต่ำ3,000แต่บ่อนี้ที่ผมมองดูน้ำนะครับ มีประมาณ7-8 พันนะครับ ได้แน่นอนนะครับ7-8 พันได้แน่นอน ก็สู้นะครับ เพื่อลูกค้านะครับ อยากให้ลูกค้าได้น้ำ แรงๆกันทุกท่านนะครับ ก็อยู่ที่ดวงนะครับ แล้วก็ฝีมือช่างเจาะด้วยนะครับ ผม ว่าจะได้แรงแค่ไหนขึ้นอยู่กับพื้นที่ลูกค้าด้วยนะครับ พื้นที่ที่ไม่มีน้ำนะครับ จะไปบังคับให้มันมีน้ำมันเป็นไปไม่ได้นะครับ เราสู้กับธรรมชาตินะครับ ผม แต่เราก็พยายามที่สุดนะครับ เพื่อที่จะหาน้ำให้ลูกค้าให้ได้นะครับ ก็ ไม่เกินความสามารถช่างตู่นะครับโซนไหนที่ทำยากแต่ขอให้มันมีน้ำนะครับ ก็ทำได้นะครับ มันต้องด้วยเรื่องของราคาด้วยนะครับ ราคาได้นะครับ ผมไปให้ได้นะครับ ทั่วประเทศ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ลูกค้าทุกท่านและ FC ทุกท่านนะครับ เดี๋ยวมา รับชมกันนะครับ ตอนติดตั้งโซลาร์เซลล์นะครับเพราะบ่อ ทุกบ่อนะครับ ที่เจาะ30 กว่าบ่อก็จะต้องติดตั้งโซลาร์เซลล์ไปด้วยนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ใช้ทัน รดน้ำหยดนะครับ พื้นที่ เป็นหมื่นๆไร่นะครับ ฝั่งนี้ แต่ก็ทำยากเอาเรื่องนะครับ ก็ฝากผลงานช่างตู่บาดาลนะครับ ไว้ในช่องทาง YouTube นะครับ ผมช่างตู่บาดาลหรือจะเป็นเพจ Facebook ช่างตู่บาดาลนะครับ หรือเจ๊เตบาดาลนะครับ เข้าไปฝากรับชมผลงานกันด้วยนะครับ เข้าไปกดไลค์กดถูกใจให้ผมด้วยนะครับ ผม สำหรับวันนี้โอเค สวัสดีครับ